ขอบอกว่าสาวๆที่เกลียดแมงมุม เป็นคนลึกลับ เจ้าเล่ห์และมีความเป็นผู้นำ
นี้นะคะเราจะคุยกันถึงเรื่องของอุจจาระ
ค่ะ
ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าจำเป็นที่จะต้องคุยจริงๆไม่ใช่เรื่องเรื่องที่น่ารังเกียจเพราะว่าอุจจาระเนี่ยบอกถึงสุขภาพของเราได้
ค่ะ
ตายละ
เอ็กซ์เพรส มาแล้ว
ค่ะ
จะเป็นใครเนาะ
กดกิ่งไม่รอพี่นีน่าเลย
อุ๊บแขกเปิดประตูเข้ามาเองเลยค่ะพิธีกรมัวแต่พูด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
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 สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
คุณหมอต้นสวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
คุ้นเคยกับบ้านเรา
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
มามาแบบว่าแวะเวียนมาหาบ่อยนะคะคุ้นเคย
ได้เลย อ่า
ทำตัวเหมือนบ้านตัวเองเลยนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ตามสบายเลยนะคะ
ถ้าเกิดตามสบายเหมือนบ้านตัวเองรบกวนขอช่วยเอาน้ำมาเสิร์ฟพวกเราด้วย
ไม่ แหม
บ้าแล้วเออ
เจอกันอีกครั้งมีความสุขครับ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับมาบ้านครับ
ค่ะ เนา
นั่นไง
ขออนุญาตเปิดเองนิดนึง
ะ กันเองกันเอง
ถูกครับ
ค่ะวันนี้สวัสดีคุณหมอต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
คุณหมอกฤษดา
ับ
ะ
ศิรามพุทธค่ะ
ค่ะ
คุณหมอค่ะทำไมเราจะต้องดูอุจจาระของตัวเองอุจจาระเนี่ยสามารถบ่งบอกเรื่องสุขภาพของเราได้ยังไงคะ
จริงๆให้คุยเรื่องนี้ตอนเช้าก็เขินเหมือนกันนะครับ
เออกำลังรับประทานอาหารเช้าอยู่หลายๆ
แต่อย่างนี้ครับ
นะนะ
จริงๆต้องขออภัยจริงๆครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ
ท่านค่ะ
ค่ะ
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 เพราะว่ามันบอกโรคก็ได้บอกสุขภาพก็ได้หรือบอกไปจนถึงว่าเราจะมีความเสี่ยงอะไรก็ได้
อ๋อ
เออด้วยการดูของเสียนี่แหละครับ
เสี่ยงที่จะไม่มีคู่
ค่ะ
อุ้ย
เสี่ยงที่จะอยาก
ไม่ได้ไม่ใช่แล้วคนละเสียงอันนี้ไปหาหมอดูค่ะพี่ไก่คะ
อ๋อ โอเคโอเคคนละหมอนะคะ
คนละหมอค่ะ
ค่ะค่ะ
บอกได้ถึงสุขภาพหลายๆ
ครับ
ค่ะ
ประการดังนั้นเนี่ยเราจะต้องสังเกตอุจจาระของเรายังไงบ้าง
ค่ะ
ครับคุณนีนะอาจจะต้องมีอย่างนี้นิดหนึ่งครับก็คือหนึ่งดูรูปร่างนะครับดูสีนะ
ค่ะ
รูปร่างสี
ครับ รูปร่างสีอ่า
กลิ่นนะคะกลิ่น
โอ้โหพยายามอยากจะเว้นอันนี้ไว้แต่จริงๆแล้วอย่างที่คุณบูมพูดเลยมันจำเป็นครับ
ค่ะ
จำเป็น
จำเป็นจริงๆเพราะมันก็บอกได้เหมือนกัน
อืมเริ่มจากอะไรก่อนดีคะกลิ่นก่อนเลยดีไหมคะ
เอา โอ้โห
เขามาเตะก่อนเลยอันดับแรกป่ะคะ
เออ ใช่ไหมคะเออ
อย่างนี้ครับเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีกลิ่นแรงนะฮะ
ค่ะ
แสดงว่าอาจจะมีเชื้ออยู่เยอะ
อ๋อ
อ่าในบางช่วงที่มีกลิ่นผิดปกติอย่างเงี้ยครับหรือกลิ่นที่ไม่เหมือนเดิมเนี่ยฮะให้สงสัยไว้เลยครับว่าอาจจะกำลังมีเชื้อหรือติดเชื้อในทางเดินอาหารนะครับเชื้อที่ว่าอาจจะเป็นแบคทีเรียก็ได้
อืม
ค่ะ
เชื้อพยาธิก็ได้
ค่ะ
อืม
นะครับจะทำให้กลิ่นเปลี่ยนไป
กลิ่นเปลี่ยนไปอาจจะมีเชื้อหรือถ้ากลิ่นแรงผิดปกติ
ใช่ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะแสดงว่าไม่ไม่ธรรมดาละ
อ๋อ ค่ะ
ยิ่งถ้ากลิ่นแรงๆแบบอาวุธชีวภาพเลยเนี่ยยิ่งน่ากลัว
แต่ถ้า แต่บางคนเรื่องไม่มีการขึ้นหรือลงอย่างนี้ผิดปกติไหมคะ
เออ
เรียกว่าแรงเสมอต้นเสมอปลาย
ใช่ค่ะ
ใช่
<laughs> อย่างนี้โอเคครับอย่างนี้ยังปกติอยู่ฮะแต่ก็แสดงว่าอาจจะมีอาจจะมีแบคทีเรียอะไรที่มันอยู่ในนั้นเป็นปกติอยู่แล้วเป็น
ยังถือว่าปกติ
ค่ะ
ต้นทุนเก่าอยู่แล้วครับ
อ๋อ
อ๋ออุ้ยตายแล้ว
อาจจะอยู่ที่อาหาร
ถ้าเป็นไปเรื่อยๆก็โอเค
นั่นเรื่อยๆถือว่า
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ถือว่าปล่อยได้ว่างั้น
อืม
ใช่
แล้ว
อ๋อ
ใช่ฮะ
แล้วสีล่ะคะคุณหมอสีของอุจจาระเนี่ยมีผลต่อสุขภาพเราต้องสังเกตยังไงบ้างคะ
ค่ะ
หนึ่งครับถ้าสีเข้มมากๆคุณนีน่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเข้มจนดำเลยนะครับพวกนี้เนี่ยจะเป็นของเสียที่ให้สงสัยว่าอาจจะมีเลือดปนมา
ค่ะ อ๋อ
ใช่ครับถ้าสีดำเลยนะฮะเหมือนกับถ่านนึกถึงถ่านดำๆหรือนึกถึงโคลนนะครับนั่นแหละฮะแต่ถ้าเกิดว่าปนเลือดนะครับมีเลือดสดมีสีแดงออกมาแสดงว่ามีเลือดออกมาเหมือนกันแต่ออกมาจากลำไส้ส่วนล่าง
ค่ะ ค่ะ อ่
อืมอ๋อ
แล้ว
า
ไก่เคยไก่เคยเป็นสีเข้มเข้มแบบเข้มแบบเกือบดำเป็นสีโคลนอย่างเงี้ย
เป็นอันตรายไหมคะ
ครับคุณไก่
เคยเหมือนกันค่ะ
บางช่วงใช่ไหมครับ
บางช่วงค่ะแต่ไม่ได้เป็นตลอด
ไม่เป็นไรคุณไก่ถ้าอย่างนั้นอาจจะเกิดจากอาหารบางอย่างได้เช่นถ้าเรากินอะไรที่มีสิ่งที่เป็นเลือดอยู่เช่นเลือดหมู
อ๋อเหรอคะ
ใช่ครับหรือตับอย่างเงี้ยครับก็อาจจะทำให้มันเปลี่ยนสีทำให้เขาเปลี่ยนสีเป็นสีดำหรือสีเข้มได้
อืม
คุณหมอแม่นเหมือนหมอดูเลยค่ะ
เหรอ
ตัวเองก่อนจะเป็นอย่างนั้นเนี่ยคือกินแกงเขียวหวานแล้วมีเลือดหมู
ครับ
อ๋อนั่นไง
เออมันก็เกี่ยว
นั่นแสดงว่าของเมื่อเช้าแน่นอน เพราะเมื่อวานกินแกงเขียวหวาน
เดี๋ยวผมต้องไปนั่งใต้ต้นมะขามแล้วใช่ไหม
เออ
รู้ทุกอย่างในชีวิตของทุกคนเนี่ย
โดยเฉพาะครอบครัวคนอื่นรู้หมด
เออ
เออดูสิ
เออรู้หมดอ่ะอย่าเป็นเรื่องตัวเอง
เออ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่เพิ่งรู้
อ๋อต้องรู้วิธีสังเกตนะแล้วคุณหมอบอกว่าบางครั้งถ้า
อ๋อ
ครับ
อุจจาระมีเลือดปนมาด้วยเป็นสัญญาณบอกว่าเราอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้จริงหรือเปล่าคะ
อันนี้น่าห่วงครับเพราะเมื่อสักครู่รูปที่เราเห็นคือรูปตับนะครับตอนนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็คือลักษณะของกระเพาะอาหารซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีมะเร็งลำไส้หรือมะเร็งกระเพาะเนี่ยครับมันจะมีเลือดออกมาตามลำไส้ที่เป็นขดๆพวกนี้เลยครับซึ่งตัวนี้ครับจะทำให้มีอุจจาระที่เปลี่ยนสีเป็นสีดำเข้มก็ได้หรือว่าอาจจะมีสีแดงปนก็ได้ถ้าดำเข้มแสดงว่ามีเลือดออกด้านบนครับกระเพาะนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามีสีแดงแสดงว่าออกมาจากลำไส้ใหญ่ส่วนล่าง
ค่ะ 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 อ๋
อืม
ครับเห็นไหมมันบอกไปได้เลยนะบอกได้ถึงขนาดว่าแอเรียหรือว่าตำแหน่งเลยครับ
อ ค่ะ โอ้
อืม
ดังนั้นก็ต้องก็ต้องคอยสังเกตของตัวเองแล้วขออนุญาตกลับไปที่เรื่องของกลิ่นนิดนึงถ้า
ใช่ครับ
ค่ะ
กลิ่นแรงมากๆเนี่ยมันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเราอาจจะเป็นโรคเบาหวานจริงหรือเปล่าคะคุณหมอต้น
มันมีการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแมรี่แลนด์นะครับคณะ
ค่ะ
ค่ะ
แพทย์เนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าอุจจาระมีกลิ่นแรงนะครับหรือว่ามีกลิ่นที่เรารู้สึกว่ามันมันผิดไปเนี่ยให้สงสัยไว้ก่อนครับว่าอาจจะมีผิดปกติว่ามีการติดเชื้อมากกว่าแต่ถ้าในเรื่องของเบาหวานนะครับในอุจจาระเขาจะสังเกตอย่างนี้ฮะว่าการถ่ายมากกว่า ถ่ายจะผิดปกติไปเช่นรู้สึกว่าเหมือนกับถ่ายนานครั้งขึ้นหรือว่าเก็บอยู่นานครั้งขึ้นกว่าจะออกมาเพราะว่าน้ำตาลมันลงไปชุมนุมในลำไส้ก็เลยทำให้ไส้เนี่ยครับมันขี้เกียจ
ค่ะ อ๋
เหรอ
มันก็เลยทำให้เหมือนกับจะมีถ่ายผิดปกตินานออกไปครับ
อ ค่ะอ๋อ
อ๋อก็ตัวเบาหวานก็เลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำตาลก็เลยพอบอกได้เพราะเหตุนี้
ใช่
อื
ใช่เลยครับเรียกว่าหวานลงไส้
ม ค่ะหวาน
หวาน
หรือหวาน
ลงไส
ลงไส
จับใจ้
้
อ่ะ
โอ้โห
ดูสิเออใช่รู้จักแต่หวานจับใจ
ค่ะ
อันนี้หวานลงไส้
หวานลงไส้
เอาหวานสุดไส้ก็ได้ครับ
ทีนี้ขออนุญาตกลับมาที่เรื่องของสีนิดนึง
ครับ
ดูดิ
นีน่าเคยได้ยินว่าถ้าสีเข้มแถมแข็งเนี่ยค่ะแสดงว่าอุจจาระเนี่ยอยู่ในระบบของเรานานเกินไปแล้ว
จริงครับคุณนีน่าเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ลำไส้จะทำหน้าที่ดูดน้ำกลับเข้ามายิ่งนานก็ยิ่งแข็งยิ่งนานก็ยิ่งเข้มยิ่งนานก็ยิ่งออกลำบากครับ
ค่ะ อืม
ค่ะดังนั้นเนี่ยถ้าสีอ่อน จะดีกว่าสีเข้มจริงหรือเปล่าคะอาจารย์
คำถามนี้ดีมากผมชอบมากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสีอ่อนถ้าอ่อนกำลังดีนะครับจะดีแต่ถ้าอ่อนหรือซีดมากไปมันก็บอกได้อีกโรคหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ โอ้เหรอโรค
อ๋อเหรอ
คือโรคตับครับโรค
อะไรคะ
อุ้ยเหรอ
ดีซ่าน
อ๋อ
ใช่ครับถ้าใครมีปัญหาไวรัสตับอักเสบ บี หรือไวรัสตับอักเสบที่ทำให้ดีซ่านเนี่ยมันจะมีสีอุจจาระกับสีปัสสาวะต่างกัน
อืม
คืออุจจาระจะสีอ่อนเหมือนที่คุณนีน่าพูดเลยครับแต่ว่าปัสสาวะจะสีเข้ม
ค่ะ
อื
อ๋อ
ม
อุ๊ยตายละ
อ๋อกับกับตรงข้ามกันแบบนั้น
กลับกันครับใช่ฮะ
ฮ่าฮ่าอันนี้เรื่องสีนะเต็งเนาะก็
ค่ะ
อืม
อ่า
แสดงว่า คือถ้าเกิดว่าอ่อนเกินไปก็ไม่ดี
อืม
ค่ะ
เข้มเกินไปก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องสังเกตร่างกายตัวเองว่าปกติมันอยู่ที่ตรงไหน
อ่า
ครับผม
นะคะมาดูอีกอย่างหนึ่งไหมเวลาที่เราอุจจาระลงไปแล้วบางทีมันก็ต้มจมหายไปเลย
เออ
บางทีมันก็ลอยอยู่
ครับ
อะไรดีอะไรไม่ดีหรือมันบอกอะไรได้ไหมคะ
เออ
ถ้าเกิดว่ามันจมลงไปเนี่ยนะแสดงว่าไอ้ตัวส่วนประกอบของมันเนี่ยค่อนข้างหนัก
อ่า
นะครับเหมือนกับว่ามันมีอาจจะมีหนึ่งเลยครับพวกกากอาหารที่มันหนักๆเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
นะแต่ถ้ามันลอยเนี่ยก็แสดงว่าลองนึกถึงง่ายๆครับอะไรทำให้ลูกโป่งลอย
อากาศ
อากาศเออ
ถูกครับมันมีแก๊สอยู่ข้างในเยอะ
ค่ะ
นะครับหรือว่ามันอาจจะมีกากอาหารบางส่วนที่มันทำให้ลอยได้คล้ายๆทุ่นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
พวกนี้ก็บอกได้
แล้วอันไหนดีไม่ดีอะคะ
แล้วแล้วดีไม่ดีมันเป็นยังไงคะ
อันไหนดีไม่ดีจริงๆแล้วเนี่ยกลางๆดีกว่า
อ๋อเหรอ
คือไม่ไม่ถึงขนาดที่ว่าจมลงไปหมดหรือว่าลอยฟ้องลงมาหมดครับ
ค่ะ คือจมจมลอยลอยเล่น
อุ้ยอัน
เนอะ
เอาไม่ใช่
นั้นฟังดู
และดูอีกนิดนึง
จมจมลอย
คือพยายามพยายามจะ
จะแน่
ลอย
พูดเรียกไม่ให้เห็นภาพนะคุณผู้ชมแต่ว่า
ให้ไม่เห็นภาพเยอะมาก
จริงๆแล้วเนี่ยครับ
ไม่ไหนๆเราจะคุยแล้วคุณผู้ชมค่ะไก่ต้องขออภัยด้วย
ค่ะ
เอาให้สุดใช่ไหม
ถ้ากินข้าวก็หยุดสักนิดนึงก่อนฟังแป๊บ
ให้มันสุด
อืมฟัง
เดียวอีกประมาณแค่ห้านาทีเราก็จะจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่
นี่ผมว่าเขาขว้างช้อนกันหมดแล้ว
แต่คนจะรู้เยอะ
ใช่ค่ะ
ล่ะตั้งแต่ตอนแรก
ไม่อีกห้านาทีคุณผู้ชมก็จะต้องเข้าห้องน้ำเหมือนกัน
เออ
ฟังมากๆเนาะมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกเขาเรียกว่าตามกันไปด้วยเลยความรู้สึกจะ
อ่าครับ
เออ
มาตามเราไป
ความรู้สึกจะมา
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ใช่
กลางๆไม่ต้องจมไม่ต้องลอยอ่า
อ่า ไม่ต้องรอทีนี้รูปร่างล่ะบางคนแบบว่าโอ้มาเนียนเกลี้ยงเลยนะคือแบบว่า
ครับคุณปู
เออ
พื้นผิวดีลื่นๆเลยกริบเลยบางคนมาแบบขรุขระดูแบบว่าไม่สวยงามเลยอะค่ะคุณหมออันนี้
กริบเลย
ค่ะ
มันบ่งบอกอะไรบ้างอะคะ
ถ้าเป็นกลมมนนะครับดีไซน์ออกแบบมาให้ลู่ลมนะฮะ
ค่ะ
โอ้โห
เหมือนรถยนต์นะฮะ
นึกว่าพูดถึงนึกว่าพูดถึงรถยนต์ค่ะ สะเทินน้ำสะเทินบก
ขาย ขายของได้ไหมขายของได้เหมือนกันจริงๆแล้วเนี่ยครับถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยถือว่าปกตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าขรุขระเนี่ยให้ต้องระวังนิดนึงครับ
ค่ะ
เหรอ
ระวังเลยคะ
เพราะเรื่องของหนึ่งถ้าขรุขระ ท้องผูกก็ได้เหมือนที่คุณนีน่าบอกอย่างที่สองครับเรื่องของมะเร็งลำไส้ก็ได้นะ
อ๋อ เออ
ค่ะ
เขาบอกว่าลักษณะขนาดอุจจาระที่เปลี่ยนขนาดเนี่ยครับถ้ามันเล็กเรียวลงหรือขรุขระมากขึ้นเนี่ยครับอาจจะให้สงสัยได้ว่ามีก้อนไม่พึงประสงค์และ
อืม
อื
มีแขกไม่พึงปรารถนาใน
ม
อ๋ออยู่ในลำไส้
ลำไส้ใหญ่และอาจจะเป็นเนื้องอกหรือว่าอะไรก็ได้ครับที่ไปเบียดอยู่
ค่ะ
อืมแล้วถ้าเหลวอะคะ
ถ้าเหลวบ่อยๆไม่ดีเหมือนกันครับให้สงสัยลำไส้แปรปรวน อ่านะครับลำไส้แปรปรวนก็คือเรื่องของความเครียดลงลำไส้คุณบุ๋ม
อืม
อืม
จะทำให้มีเหลวแต่ว่าบางท่านอาจจะบอกว่ามันไม่ถึงกับเหลวแต่ว่าเหมือนกับคล้ายๆคล้ายๆจะท้องเสียอ่ะอันนี้
โอ้
อ๋อ
แหละครับให้สงสัยลำไส้แปรปรวนเลย
อ๋
อ๋อ
บางคนที่ถ่ายออกมาแล้วเป็นมันอย่างเดียวเลยนะคะที่บอกว่าพวกดักจับไขมันนะคะที่เรา
อ
อืม
เคย
อ๋อ
อืมอืมครับ
เห็นกันเนี่ย ถ่ายบ่อยทุกๆวันเลยแล้วก็มันล้วนๆแบบนี้ค่ะมันเป็นอันตรายกับเราหรือเปล่าคะ
นอกจากยาดักไขมันนะคุณปูอีกอันหนึ่งที่ทำให้ถ่ายมันล้วนเนี่ยก็คืออาจจะเกิดจากการเคี้ยวหมากฝรั่งบางประเภท
อ๋อเหรอคะ
เกี่ยวไหมฟังดูเหมือนไม่เกี่ยวเลยนะ
นั่นน่ะสิค่ะ
แต่จริงๆแล้วหมากฝรั่งชนิดที่มี sugar free หรือว่าปลอดน้ำตาลแต่ใช้น้ำตาลเทียมบางชนิดนะครับพวกนี้มีโอกาสทำให้อุจจาระถ่ายออกมาผิดปกติ
ค่ะ
อ๋
ได้
ค่ะ
อ่า
อ
แล้วแล้วมันเป็นอะไรไหมอะคะถ้าเราเราเราทานไอ้พวกนี้เยอะๆเนี่ยค่ะ
ไม่เป็นไรครับคุณปูเพียงแต่ว่าอย่าบ่อยเกินไปไม่อย่างนั้นเนี่ย
อ๋อ
เราก็จะขาดน้ำมันที่ช่วยจับวิตามินให้เรา เพราะฉะนั้นวิตามินมันจะช่วยละลายในไขมันนะฮะหมายถึงว่าวิตามินมันละลายในไขมันแล้วก็ดูดเข้าไปนี่แหละครับเหมือนกับอาหารที่ค่อยๆผ่านหลอดอาหารลงกระเพาะเข้าไปอย่างนุ่มนวลเห็นไหมครับ
นั่น ค่ะ อ๋
สะเทินน้ำสะเทินบก
อ่า
อค่ะ
และลู่ลมลู่น้ำ
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
และและแล้วถ้าเราถ่ายแบบว่าโดยการที่เราเอ่อรับประทานยาระบายบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นไหม
ครับ
เออเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อันนั้นจะมีสิทธิ์เสี่ยงเป็นเอ่อมะเร็งไหมคะ
เหมือนความรักอะครับถ้ามี
นี่
เออ
เออ
อุจจาระกับความรักค่ะ
ยังไงคะ ยังไงคะ
ยังไงคะคือต้องปล่อยมันทิ้งออกไป
ถ้าเกิดว่า
อ๋อ
เราติดหรือว่าเรายึดกับเขามากเกินไปนะครับสิ่งที่จะทำให้เกิดต่อไปก็คือความทุกข์เพราะว่าเราจะต้อง
ค่ะ
อืม
พึ่งเขาหรือว่าพึ่งยาระบายอยู่ตลอดไปแต่ถ้าเรา
ค่ะ อ๋อ
เออ
พึ่งตัวเองได้นะครับความรักนั้นก็จะเป็นความรักที่หอมหวานเป็นความรักที่สดชื่นอยู่เสมอครับ
ค่ะ
พี่บอกแล้วเห็นไหมผู้ชายคนนั้นน่ะเลิกไปเลย
เหมือน ว้าย
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับผู้ชาย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋ออ๋อคุยเรื่องยาระบายอยู่
ไม่มีเอ้ยอย่า
ใช่
ไม่
ระบายอย่า
คุยเรื่อง
ต้องกิน
ระบาย
ยาระบายเพราะฉะนั้นสรุปก็คือยาระบายเนี่ยกินได้บางช่วงครับกินได้
แล้ว
ค่ะ
เฉพาะกิจแต่อยากให้มันติดกับชีวิตครับ
อ๋อเพราะอาจจะทำให้ลำไส้ของเราอ่อนแอเหรอคะ
ใช่ครับคุณนีน่าจะทำให้เราติด
อ๋อ ค่ะ
ครับ
เห็นเห็นอาจารย์เล่าให้นีน่าฟังนอกรอบบอกว่ามีการแบบหงุดหงิดลงลำไส้ด้วยค่ะอาจารย์เป็นยังไงคะอาจารย์คะ
มีครับ
อาการมันเป็นยังไงคะ
จริงๆแล้วเนี่ย ไส้ของเรากับสมองมันมีทางลัดเชื่อมกันคุณนีน่า
ค่ะ
ผม
นั่น
ค่ะ
ชอบคำถามนี้นะใช่ทางด่วน
ทางด่วนเหรอคะ Easy Pass ปุ๊บไป
ทางด่วน
ผมพูดดีมากเลยใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่เครียดมันลงไส้ได้เลยหรือเมื่อไหร่ไส้เครียดก็ขึ้นสมองได้มันเป็น
ถึงเลย
อ๋อ
ทางด่วนขึ้นได้สองทางนะเป็น two way ด้วย
นะ ค่ะ
อ๋อ
ครับผม
ค่ะอาการเป็นยังไงแล้วทำไมถึงเกิดอะคะอาจารย์
พี่เสกยังมีใจสั่งมาอันนี้จะเป็นใจสั่งไส้นะฮะคุณผู้ชมครับ
<laughs> ใจสั่งไส้ค่ะโอเค
นะฮะ คือเมื่อไหร่เครียดเนี่ยอาจจะทำให้มีอาการลำไส้แปรปรวนถ่ายผิด
ค่ะ
ค่ะ
ปกติหรือว่าถ่ายเหลวสลับถ่ายผูกก็ได้ครับ
อื
อ๋อ
อืม
ม
แสดงว่ามี
แสดงว่า
Easy Pass ไวมากเลย
แสดง
ถูก
แสดงว่าร่างกายบอกเราแล้วว่าตอนนี้เราเป็นภาวะเครียดละ
ใช่ครับ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนถ้าเครียดต่อไปมันก็ไม่ใช่แค่ลำไส้มันไปหมดเลยเส้นเลือดในสมองตีบหัวใจทำงาน
ไปหมดเลย
อืม
หนักเป็นความดันไปเลยเต็มไปหมดเลย
เห็นไหมดีต้องดีให้สุดไส้
โรคเครียด
ดีดีสุดไส้
อ๋อดีสุดไส้
เราก็ต้องถ้าเรารู้ว่าเริ่มมีอาการลำไส้แปรปรวนทีนี้เราก็จะต้องเริ่มไปแก้ที่ต้นเหตุแล้วใช่ไหมเครียดจุดไหนเราก็ปรับไปใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ใช่แก้ให้เครียดให้ถูกจุดแล้วมันจะหยุดลำไส้แปรปรวนได้
อืม แล้วมันจะดีขึ้นได้หลายๆคนเป็นนะคะ
จริงจริงครับ เห็นไหมว่าลำไส้เวลาที่มันจะบีบแต่ละครั้งเนี่ยมันจะเหมือนกับลูกคลื่นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าสังเกตดีๆมันเหมือนกับเวลาที่คลอดนะครับ
ค่ะ
มดลูกก็จะบีบเป็นระยะเหมือนกันลำไส้ก็เหมือนกันเลยครับในการที่จะคลอดของเสียออกมาเขาก็ต้องบีบเป็นระยะเพราะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นฝากเทคนิคอันนี้ไว้อีกนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ว่า
คือนึกได้ว่าหลายท่านมีปัญหาเรื่องของริดสีดวงหรือ
ฮะ
ค่ะ
ว่าเรื่องของการเบ่งนะฮะให้ระวังให้ดีครับเวลาที่เบ่งเนี่ยให้เบ่งให้ถูกจังหวะนะครับ
ค่ะ
นึกถึงตอนที่ปวดถ้าปวดเราค่อยเบ่ง
ค่ะ
อื
เหมือนตอนคลอดเลยครับแต่ถ้าไม่
ค่ะ
ม
เบ่งถ้าไม่ปวดอย่าเพิ่งเบ่งอ่า
ถ้าไม่ปวดแล้วไปเบ่ง
อ๋อ
ถูกครับ
ก็จะเป็นริดสีดวงคือไปยิ่งเค้นเขาออกมา
ความดันก็ขึ้นเดี๋ยวเส้นเลือดแตกหัวใจทำงานหนักอีก
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ถามคุณหมอนิดนึงมีวิมันมีมันมีวิธีที่ฮิตมากๆเลยคือการดีท็อกซ์คือการรับ
ค่ะ
ล้างไส้
ประทานการวิธีล้างอ่าแล้วก็เอาของเสียออกมาแล้วเขาบอกว่าช่วงใครที่ทำดีท็อกซ์เนี่ยจะมีช่วงที่แบบอุจจาระเหม็นมากนั่นแปลว่าคนที่ทำก็รู้สึกเหมือนลำไส้สะอาดนู่นนี่นั่นมันช่วยได้จริงไหม
ครับ พี่ชอบเรียกว่าช่วงปล่อยของช่วงแรกอ่ามันจะมีกลิ่นเหม็นหน่อยครับมันก็มีส่วนจริงอยู่ครับแต่เราไม่ต้องทำบ่อย
เออ ค่ะ
คล้ายกับที่ถามเลยฮะในเรื่องของยาระบายอย่างเงี้ยครับคือทำได้บางครั้งบางคราวในการล้างไส้แต่ไม่ต้องล้างทุกวันไม่ต้องดีท็อกซ์ทุกวันครับไม่ต้อง
อืม
โอเค
สวนไส้ทุกวัน
เดือนละหน
ค่ะ
เดือนละหนยังพอไหวครับยังพอไหวจำง่ายๆว่าลำไส้คือทางออกไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
ทางเข้าครับ
อ๋อ
อ๋อ
ดังนั้นไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขามาก
ถูกครับ
เนาะอืม
อืมให้เขาเป็นทางออก exit ไป
ใช่ครับเป็นทางด่วนไป
ค่ะ
ค่ะทีนี้ขออนุญาตถามคุณหมอนะคะอุจจาระที่สมบูรณ์แบบนะคะที่แสดงออกถึงสุขภาพที่ดีเลิศเนี่ยมันควรจะหน้าตาเป็นยังไงคะคุณหมอ
น่าสนใจครับคุณผู้ชมตะกี้ตอนก่อนเข้ารายการเนี่ยคุณนีน่าใช้คำน่ารักมากเลยอุจจาระในอุดมคติมัน
ค่ะ
เอ
ฟังดูเหมือนชายงามในอุดมคติอะไรก็
อเข้าใจเลยเนาะเข้าใจเลยเนาะ
อันนี้ยกเครดิตให้เลยเพราะว่าผมชอบคำนี้จริงๆนะครับ
คุณหมอไปใช้ต่อได้นะคะ
ขออนุญาตนะ จริงๆแล้วเอาง่ายๆครับมันคืออุจจาระที่ออกตามเวลา
ค่ะ
ค่ะ
ลักษณะเนี่ยรูปร่างปกติสีไม่เข้มหรือว่าไม่
ค่ะ
ค่ะ
อ่อนจนเกินไปและที่สำคัญก็คือว่าถ่ายตามเวลาแล้วก็ไม่มีลักษณะที่ทำให้เราเจ็บปวดทุกข์ทรมานตอนถ่ายครับ
อืม
อ๋
อ๋
อ๋อแล้ว
อ
อ
พอพูดถึงเวลาแล้วเนี่ยช่วงเวลาไหนคะที่ดีที่สุดคะที่เราจะต้องระบายออกไป
อืม
นาทีทองของการถ่ายอยู่ตอนช่วงไหนก็ได้ครับจริงๆแล้วแล้วแต่เราจัดเวลาแต่
ค่ะ
ค่ะ
ขอให้เป็นเวลาเดียวกันคุณบูมแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาบอกช่วงเช้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาบอกตีห้าถึงเจ็ดโมงที่เคยอ่านข้อมูลมานะเขาบอกว่า
ช่วงเช้า ครับ ฮะ
ลำไส้ทำงานช่วงตีห้าถึงเจ็ดโมงช่วงนี้ดีที่สุดอันนี้จริงไหม
ค่ะ
ก็จริงอยู่ครับคุณไก่แต่อันนั้นเหมาะสำหรับคนที่ทำงานกลางวันแล้วก็นอนกลางคืนพูดง่ายคือคน
เหรอฮะ
อืม
ทำงานปกติทั่วไป
ค่ะ
แต่บางทีถ้าบางกลุ่มเนี่ยครับเห็นใจครับต้องทำกลางคืนเนี่ยก็อาจจะจัดเวลาใดเวลาหนึ่งก็ได้
ค่ะ
นะครับช่วงที่ตื่นนอนขึ้นมาก็ได้
ขอให้ถ่ายเถอะ
ค่ะ
ขอให้ถ่ายเถอะถูกครับ
อืม
แต่เป็นเวลาเดียวกันในทุกๆวัน
เออ
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนบูมเลยมาเดียวกันได้เลย
เออนี่ไง
เวลาจัดรายการ
ทุกวัน ใช่ค่ะ
ค่ะคุณหมอคะช่วยทิ้งท้ายนิดนึงสำหรับใครหลายๆคนนะคะที่ชอบอั้นอุจจาระรวมทั้ง
ครับ
อืม
ปัสสาวะด้วยค่ะเขาจะส่งผลยังไงกับเราบ้างคะ
ค่ะ
หนึ่งเลยครับอย่างที่บอกไปของเสียก็ไม่ออกสองทำให้ถ่ายลำบากครับแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยครับให้ระวังไว้ให้ดีเลยครับเก็บนานๆสารพิษมันก็มีสิทธิ์ที่จะแผลงฤทธิ์ทำร้ายเราได้เพราะมีการศึกษาครับบอกว่าถ้าเกิดว่าท้องผูกบ่อยๆหรืออั้นเอาไว้นานๆเนี่ยครับมันอาจจะส่งผลกับลำไส้ใหญ่เราได้นะครับสุขภาพลำไส้ก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ่ายให้ปกติและออกกำลังขยับไส้สักนิดหนึ่งครับแค่นี้ก็จะสุขภาพดีจนสุดไส้แล้วครับ
ออกกำลังขยับไส้
อ๋อ ต้องออกกำลังกายด้วย
ใช่ครับจะได้เป็นการขยับครับ
ใช่ไหมคะ
ขอนิดนึงได้ไหมแล้ว
แหม
อ๋อ
อย่างบางคนไม่ได้อั้นนะแต่มันไม่ออกจริงๆอ่ะบางคน้เก็บไว้เป็นสัปดาห์เลยคุณหมอ
โอ
เออสามวันอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแล้วเออมันมันไม่ออกอ่ะเราจะทำไงมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ความสามารถพิเศษใช่ไหมครับ
ความสามารถ
<laughs> บาง
ตายละ
พิเศษใช่
ท่านบอกไม่อยากได้
โอ้โอ้
ใช่
เอออย่างนี้อาจจะต้องดูนิดหนึ่งครับว่าลำไส้เขาเนี่ยขี้เกียจหรือเปล่าเพราะมัน
โอ้
ค่ะ
มีระบบประสาทบางอย่างที่ทำให้ลำไส้ขี้เกียจและเก็บได้นานครับ
ค่ะ
วิธีกระตุ้นเขาก็คือเหมือนกับเราปลุกคนนะครับให้ขยับให้ออกกำลังกายแล้วก็ให้ทานอาหารให้ตรงเวลาสักนิดหนึ่งจะช่วยได้
อืม ทานอาหารตรงเวลา
แต่มันจะดีเองเนาะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
แถมสักนิดนึงค่ะอาหารช่วยกระตุ้นอุจจาระให้แบบอุจจาระง่ายอะค่ะมีอะไรบ้างคะอาจารย์
หนึ่งเลยครับเอาง่ายๆน้ำมะขามครับแบบไทยๆดีแกงอะไรเอ่ยใส่น้ำมะขามแกงส้มครับ
ค่ะ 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 อ๋อแกงส้ม
ถูกครับทานแกงส้มนะครับจะช่วยระดมพลได้นะครับจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีฮะ
ค่ะ
มะขามใช่ไหมคะมะขามช่วยได้โอ้โอเค
มะขามก็ดีครับใช่ฮะ
โอเคค่ะ
แล้วเดี๋ยวจะต้องรับประทานมะขามบ่อยๆ <laughs> ค่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอต้นมากๆเลยนะคะนายแพทย์
ค่ะ
ครับผม
กฤษดาศรีรามพุทธขอบคุณค่
ยินดี
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ะ
ครับ
ค่ะคุณหมอคะ
ขอบคุณ
ดีใจที่ให้
ค่ะ
ค่ะ
มาเข้าบ้านครับ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้เรามีร่มมอบไว้ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวออกไปฝนตกนะคุณหมอ
ค่ะวันหลังมาใหม่
ไม่ไปฮ่องกง
คะ
ค่ะ
นะ
ไม่ไป
โอเคครับ
ค่ะขออนุญาตประกาศตำแหน่งคุณหมอสักนิด
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
นึงนะคะคุณหมอต้นนะคะนายแพทย์กฤษดาศรีรามพุทธผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒนานาชาติค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
มากเลยครับขอบคุณผู้ชม
ะ
สวัสดีค่
ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ะ ช่วงหน้าไหม
อ่าช่วงหน้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าขนมเค้กค่ะ จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแค่เบเกอรี่อย่างเดียวไม่ได้เป็นแค่เค้กอย่างเดียวนะคะมันสามารถที่จะทำอะไรได้อีกมากมายที่จนคุณทึ่งมากๆเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาดูค่ะ
อืม
มีมีทดลองตัวอย่างทดลองชิมอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ
ไม่มีมีแต่ภาพ
ขอ sample
อ้าวเหรอ
เออ
เอา
อ่ะ
เดี๋ยวไปด้วยกัน
ไหมล่ะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ขอบอกว่าสาวๆที่เกลียดแมลงสาบเป็นคนที่โลเล จิตใจอ่อนโยน และเป็นผู้ฟังที่ดี